ทางเข้าทางเข้าจะเจอพระองค์ใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ย
เนี่ย
นะ
หลังนึงนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ใหญ่มากองค์นะแต่ร้อนนะฮะ
อืม
มันต้องมาสักประมาณ เย็นๆหน่อยหรือไม่ก็เช้าเลย
เช้าเลย
ถ้ามาตมเจ้านี่สวยงามกว่านี้นี่มาแดดหอน
เนี่ยครับ อืม
ตะกี้ตัวนี้เขามองนี่บ่เนี้ย
บ
บอ
บ่ จ้ะ
แม่จะลงไปดูปะล่ะ
บัว
ดู
นี่ฮะพระใหญ่ เราขับรถวนเอาก็พอ เฮ้ยแต่ก่อนประตูให้เขาให้เข้าตรงนี้นะเนี่ยเขาปิด
อันนี้เขาปิดไง
เขาปิดไงเขากำลังทำเขาก็
นี่ฮะเขาปิดไปแล้ว
เขาปิด
เลยอันนี้
เนี่ยประตูเก่า
เนี่ยเราแค่นี้เราก็ถอยหลังออก
เนี่ยฮะ
เพราะมันไปไม่ได้
นี่ฮะองค์ใหญ่เลย
อืม
โอเค
ระวังระวังประตูนะ
โอเคครับเรากลับกันแล้ว
วางไหนบนเด้อ
ระวังประตูนะ
อ๋อ